สวัสดีจ้า ถ่ายคลิปอีกแล้ว มาเรามาตำ ตำแตง ตำแตงกับแครอท <laughs> ตำแตงแครอทเอ้าสวัสดีค่ะกัน <laughs> กินไหมตำแตง อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งเล่นในโซฟาเล่นคอม เล่นเกม แล้วเอาพริกก่อนลืมพริก ไม่มีกระเทียมมีพริก มาแล้ว สี่เม็ดพอ พริกแช่แข็ง ตึ้ง ตึ้ง ขอโทษนะจ๊ะ พอแล้ว อ้าว เอาแต่พริกมาลืมเอามีดมา มะนาว กับมะเขือ โอ้ยเนาะเอาอีกแล้วลุกอีกแล้ว ล้างมาเรียบร้อยแล้วล้างมาแล้วก็ใส่กล่องมา ล้างมาจากบ้าน <laughs> เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยพอไปดูอีกทีมันจะก้มตามอ่ะเหมือนมัน มัน อยู่แต่อันนี้เกินไปอ่ะ คิดว่าตัวเองเนี่ยเออพอดีกับกับจอที่ไหนได้สูงกว่า อันนี้ปลาร้า ปลาร้าขวดขวดใหม่เลย บอกไหมว่ายี่ห้ออะไร สั่งจากคนไทยอ่ะ สั่งจากคนไทยเอามาขาย โอ้เขาดังอยู่ไอ ของเจ้านี้ดังทั่วโลกอ่ะ แซบ แซบอินเตอร์ ปลาแซบอินเตอร์ โอ้ลืมอะไรอีกลืมช้อนอีก ไม่ใส่เยอะหรอก ใส่น้ำปลา ไม่ใส่เยอะเพราะอะไร ทั้งเปลืองแล้วก็เดี๋ยวจะคันตา ไม่ไม่มีชูรสนะมีแต่น้ำตาล ขูดเอาเลย ทำกินกับข้าวเย็น เวลาอาหารเย็นแล้ว เดี๋ยวว่าจะ ผัด ข้าวผัดแล้วก็ ทอดเนื้อ ข้าวผัดกับทอดเนื้อแล้วก็ตำแตง แต่โคกนี้ล้างอยู่นี่ ไม่ไปล้างนู่นเดี๋ยว ฝรั่งมาล้างด้วยมันจะกลิ่นแรง ล้างในรถเรานี่แหละ ใส่แครอทด้วยมันจะได้มีสีสัน ปลาร้าอย่างเงี้ยเขาก็คงอยากปรุงปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราไม่มีชูรสเราใส่แต่น้ำตาลเอา
เออใช่
ก็ชอบหวานหวานนิดนึง
ผู้หญิงผู้ชาย สกิปสูง
เออมอง เมื่อคลิป ไอ้ก่อนหน้านี้มอง มันเหมือนคนหลับตา <laughs> ก็ตาหน่อย ตำแตงตำแครอทเนี่ยรู้สึกว่าแครอทจะเยอะกว่าแตง เออ มาแล้วเดี๋ยวฟัน เดี๋ยวฟันหัก มะนาว สิบแปดลูก อ๋อแปดลูก สิบแปดคูณ ห้าสิบหกสิบบาท เอาเปรี้ยวๆหวานๆ มันไม่ค่อยหอมนะ อย่าใส่อย่าไม่ต้องใส่เปลือกอยู่นี่ มันจะขมมากกว่าถ้าใส่เปลือก มันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แครอทกระแตงก็ใส่ไว้เหมือนเดิม เราจะได้ ทำ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยทำกินนะ พอมาแคมปิ้งอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นไรก็กินอาหารไทยนะ แต่อยากกินส้มตำ ก็หอม หอมปลาร้า น้ำตาล อืม นิดหน่อย พอ ชิมก่อน อร่อย ขาดปลาร้า โอเค น้ำปลา หอมไหม หอมไหมเอวา หอมไหม ลูกเตอเห็นลูกเตอลูกเตอ
Nei, det lukter godt.
อร่อย คาดว่าจะน้อยไป <coughs> แล้วตักใส่ถุง เอ้ย ใส่ถุง <laughs> จะขาย เผ็ดอยู่นะ พริกสี่เม็ดเนี่ย ไว้บนนี้ก่อน มีขนมจีนหมูเหมือนกันนะไม่ได้ต้ม เดี๋ยว วันหลังก่อน วันนี้ สายแล้วปกติไม่กินตอนเย็นนะจะกินตอนกลางวัน จะทำขนมอีกจะลวกเส้นขนมจีนด้วย อืม สีสัน น่ากิน อร่อยด้วย อืม เผ็ดอยู่เด้อพริกสิเม็ด กินพริก กินพริก เข้าจมูกแล้ว นอนอยู่ตรงนี้ อืม
Far?
Ja.
อร่อย จริง
Jeg har ikke noget internet.
Nej, det har far heller ikke lige nu. Jeg prøver at finde ud af, hvad der sker.
เดี๋ยววันหลังขนมจีนนี่ ขนมจีนแห้ง เดี๋ยวจะต้มมาหลัง น่าจะเป็นเส้นขนมจีน เวียดนามนะ เอาเวียดนาม รีดเวียดนาม เอ้ยรีดเวอร์มิเวอร์มิลิเวอร์มิอะไรเนี่ยอืม ขนมจีนเวียดนาม เดี๋ยวต้ม
Mm.
มาม่า ต้มยำ เอาอีกซองหนึ่งไม่มีแล้วอีกซอง
Prøv igen nu, Eva.
กิน หมดแล้ว
Mm. Okay.
ต้มยำกุ้ง กับต้มยำเนี่ย
Nå, det er på tabletten, du sidder med.
Mm.
Jeg troede, det var computer.
ฮะ
Må jeg se den?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางไหม ไป
ห้องน้ำอยู่ไหนฮะ
นี่อยู่ตรง ตรงที่เราที่
อ่า
Far har to enheder, som er koblet på fars telefon,
จำไม่ได้เหรอ ที่แม่เข้าและแชมป์นั่งรออยู่หน้าบ้านไอ้หน้า
som han simpelthen ikke ved, hvem er. Og den ene er nok den der så.
เย็นเหรอถึงเอารองเท้านั้น หนาวเหรอ อ๋อเสื้อไหมลูก
Jeg troede, det var en person.
คนจะวิ่งแบบพี่ตูน
Hvad skulle han?
เทเลน
Men han der lige tager posen med, han går lige forbi.
อ๋อ มันก็เล่นเออ Han er meget ond i maven.
Ja.
Han er god. Luppe.
Glem nu. Det var da en tak. Hold dog op.
กำลังแซ่บ กินก่อนอาหารเย็น มีสีสูงจัง รีวามองไม่เห็น เดี๋ยวทำข้าวผัดกับ ทอดทอดเนื้ออ่ะ หมักเนื้อไว้ Hvad? Hvad siger du? Og hvad laver?
Han stod og kiggede ind på mig, så vinkede jeg bare til ham.
Nå.
Hvad var det, jeg skulle, Eva?
Jeg ved det ikke.
Nå.
Jeg har glemt.
Jamen, så ser jeg bare tablet.
Nej, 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 nej. Nå. Ja, det der ser jeg nogle gange. Det må være så pinligt.
อีว่าหัวเราะหรือร้องไห้
Det der må nok være virkelig pinligt.
สงสัยจะร้องไห้
Hvorfor gør hun det helt pludselig?
ผัดข้าวก่อนดีกว่า ข้าวผัด ข้าวผัดซีอิ๊วธรรมดานี่แหละ
Hvorfor er der for noget der?
Det var fordi, det er reklame.
คลิปส้มตำแค่นี้ก่อนเนาะอืมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ แค่นี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กด กดถูกใจให้กำลังใจพาทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ